ตำทำไม
มันม้วนไหนอ่ะ
ไปไหนก็ไปไป
เอาเหรอ
จะขายของ
จะได้ไปนะ
โอ้โห โอ้โห
นี่เอาไว้ส่งดูรถหรือว่าส่งดูเครื่องบินแซง
ผมเป็นคนสายตายาว อะไรอย่างเงี้ยผม
เอาไว้เวลาขับไปมันก็โยกจะเห็นยังไงเนี่ย
อะไรฮะอ๋อผมขับไป
พี่ เอางี้แล้วกันนะไหนๆก็ไหนแล้วฉันจะชวนพี่กลับบ้านนอกอ่ะแม่ฉันจัดงานศพพี่ชาย
เอาเหรอเสีย
ที่สกลนคร
ฉันต้องไปด้วยเหรอ
ไปด้วย
แล้วฉันน่ะ
ไปด้วย
เอา
ไปทั้งคู่เลย
นี่มันเสียเวลาเพราะผู้หญิงคนเดียวนี่นะ
เสียเวลามาหลายคนแล้วล่ะเสียนิดนึงเอารถพี่ไปนะ
ลังสิตไปสกลเนี่ยนะ แล้วทัวร์ไม่ดีเหรอเนี่ย
พี่ก็มีรถอยู่แล้วไงเสียเงินค่ารถทำไม
เอางี้
อยู่ด้วยกันได้
ไปว่าจะไปว่าล่ะ
นี่ผมต้องไป
ต้องไป
ไป
เพราะผู้หญิงเนี่ย
ต้องไป
เหมือนจะพาเขาไปกินโต๊ะจีนลพบุรี
ขี่อย่าประมาทนะเฮ้ย
หาที่นั่งใหม่ดีกว่า
ดีแล้ว
กลางวันก็ไปอย่างนี้กลางคืนจะเปิดไฟก็ไปยากแล้วเปิดไฟก็อยู่นี่
มันอันตราย
ไปเลยไปเลย
มันก็เหยียบเบรกเหยียบอะไรไม่ได้เนี่ย
เหยียบ
เอางี้เดี๋ยวเวลาช่วงเบรกอ่ะจะสะกิดแล้วก็มือลาเลยลาถึงป่ะ โอเคนะ
พร้อมยังพร้อมยังเนี่ย
เหม็นเลยวะเนี่ยเหรอ มันเหมือนกับเหม็นน้ำมันรถเลยไม่รู้
เอางี้ มานั่งหลังดีกว่าห้องหน้าไม่ถนัด
เดี๋ยว
ฮะ
จากรังสิตไปสกล นั่งเงี้ย
6 ชั่วโมง6 ชั่วโมง
เฮ้ย โอเคนั่งได้นะสบายนะ
ไอ้สบายสบาย ดูนะเวลายูเทิร์นลอดใต้สะพานดูความสูงด้วยนะ
แล้วสับเปลืออะไรมาดูแลอย่างนั้นอ่ะ
ก็รอสับเปลือ
เอาไปเรียกมาเลยครับ